Yo welcome to the Gaming นะครับผมอันนะอันนี้ตัวอะไรเอ่ย Gentleman Zanis นั่นเองนะฮะผมราคา สี่ร้อยแปด คูปองนะฮะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะต้องขอบคุณน้องมินมินมากครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้ในครั้งนี้นะฮะแล้วซานิสเป็นตัวละครหลักที่พี่เล่นในตอนแรกเล่นมาตลอดจนมีตัวละครตัวอื่นนะฮะผมเล่นเป็นตัวฟาร์มตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เล่น rov มาเลยนะฮะมันเป็นตัวฟาร์มตัวแรกของเกมนั่นเองก็ในระดับความสนุกก็ถือว่าสนุกสนานมากนะครับผมขอบคุณน้องมินมินมากนะที่ซื้อ skin นี้ให้นะฮะ ไม่เต็มราคาครับผมที่เหลือพี่ก็ออกเองนะฮะแล้วขอบคุณน้องมินมากที่ช่วยเหลือมานิดนึงก็โอเคครับช่วยได้เยอะเลยนะฮะ โอเคครับมาดูความสวยงามของมันกันดีกว่านะฮะ ว่ามันเด็ดเข็ดสลาตีขนาดไหนนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเจอกันในเกมเลยละกัน โยโฮในสุดก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมมาดูความหล่อความเท่ของซานิสเฮียดีกว่านะจ๊ะไง ตัวละครมันนะฮะจะกลายเป็นอัศวินจากประเทศจีนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะทรงมันจะคล้ายกับพวกอัศวินนะฮะผมจะกลายเป็นอ่า gentleman ซานิสก็คือสุภาพบุรุษสุดหล่อถือล่มหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ล่มนะเว้ยแต่คนก็จะมองว่าเป็นล่มอยู่ดีนะเพราะกูก็มองเป็นล่มอยู่เลยชิบหายละ โอเคครับซึ่งมันจะมีความสวยงามของ skill มากๆเลยนะฮะ จากปกติวิ่งเป็นธรรมดาทั่วไปนะฮะพอให้ skill แรกปุ๊บจะวิ่งเป็นมีดอกกุหลาบโปรยปลายนะฮะดูหล่อเหลือเกินหล่อสุดๆไปเลยเห็นไหมเห็นไหม ฟาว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 เนี่ยโอ้โหกุหลาบโปรยปลายรอบๆตัวนะฮะพอสะบัดดากปุ๊บปรึบก็เป็นดอกกุหลาบผ่านรอบตัวเย็ดแค่ มันไม่ใช่สะบัดธรรมดานะฮะมันเป็นการใช้ท่า windmill ในเบรกแดนนั่นเองเห็นปะมันทำการนอนแล้วก็สะบัดหอกนะฮะอันนี้เรียกว่าท่า windmill นะฮะผมใครอยากทำเป็นก็แนะนำเปิด Google แล้วก็พิมพ์ว่า windmill นะฮะ โอเค W I N D M I L L นะครับผมเป็นท่า windmill ของเบรกแดนนะฮะ โอเควิ่งเร็วเป็นวิ่งธรรมดาบ้านๆนะจ๊ะพอตีปุ๊บสะบัดปบปบอย่างนี้ก็เป็นสีชมพูนะฮะโอ้โหสวยงามสวยงามฝุดๆไปเบยดูดิเย็ดเค เท่สุดๆนะฮะสำหรับท่า ulti นั้นดูแล้วเป็นยังไงแวะไปดูที่บอสเลยแล้วกันนะฮะ ดูโดดแจ๊โดดแจ๊ ไม่เอามังกรตัวนี้ดีกว่าโดดเด้ ตั้มหืมตั้มหัวเป็นสีชมพูนะผมแล้วมีสายฟ้าเล็กน้อยนะฮะแล้วต่อด้วยกลีบกุหลาบโรยบนพื้นสวยงามเหลือเกินบองตรงโอเคครับเราก็จะสอนเทคนิคนิดหน่อยละกันนะฮะก่อนที่จะไปกับรีวิวซานิสหัวจุกหางม้าสุดหล่อของเฮียนะฮะมันหล่อมันหล่อมันหล่อจริงแบบว่าขอบคุณน้องมินมากนะฮะสวยสวยมากๆชอบจริงชอบจริงไงเดี๋ยวพาเลี้ยงหมูกระทะเป็นการตอบแทนนะครับผมเดี๋ยวพาเลี้ยงหมูกระทะอย่างเดียวเลยเฮียนะฮะเรื่องสายกินนี่ขอให้บอกนะฮะ ตั้ม จุด <coughs> ความโหดของซานิสนะครับจะบอกไว้ก่อนเลย มันจะโหดตรงที่ว่า ถ้าบัตรบีมนะฮะ เคล็ดลับของมันนะ ถ้าเกิดเราโดน stun อะไรเงี้ยกดปุ๊บมันจะหายอันนี้ใครๆก็รู้นะฮะแต่เผื่อ เทคนิคการใช้ดีๆฮะคือเนี่ยโดนปุ๊บปุ๊บกดหายนะฮะ คอยดูคอยดูปั๊บกดหายนะฮะเห็นไหมมันจะไม่ stun ที่อะไรเลยนะฮะลองมัน skill ใหม่ คอยดูคอยดู อ่ะไอสัตว์มึงกดไม่โดนกูอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โจงหน่อยโจงกูหน่อยโจงกูหน่อย โจงกูหน่อย โจงกูหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นไหมหลุดเลยหลุดเลยสุดตีนปะสุดตีนปะ เนี่ยแหละครับคือข้อดีของซานิสนะฮะที่เหลือไม่มีหาอะไรดีแล้วครับผมเน้นวิ่งเร็ววิ่งหนีชาวบ้านทิ้งเพื่อนคล่องอะไรประมาณนี้อย่างเดียวนะฮะโอเคครับสำหรับจบรีวิว skin ก็มาเพียงเพียงเท่านี้นะฮะผมแต่อยากให้ทาง Garena ปรับเล็กน้อยนะฮะผมตอนจบเนี่ยชนะอะไรประมาณนี้เอาขึ้นแบบเป็น skin เลยได้ไหมอ่ะกูสาซื้อมานะครับลงทุนทำให้นิดนึงอ่ะอยากได้นะฮะโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับน้องมินมินฮะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะฮะรับรองว่าจะเลี้ยงหมูกระทะคืนแน่นอนถ้าเราได้เจอกันนะจ๊ะ ไง limited สวยสาดขายทีเดียวนะจ๊ะสี่ร้อยแปดคูปองนะฮะไม่หยิบก็ไม่ได้ถ้าเกิดใครชอบจริงๆนะฮะ โอเคเป็นสายฟาร์ม fighter นะครับดูความสวยงามของมันรอบกายนะฮะมีดอกกุหลาบติดอยู่ข้างหลังโอ้โหหางม้าวางอยู่บนหัว ถือร่มที่ดูสวยงามนะใครบอกว่ามันเป็นหอกหรือที่อะไรก็ตามไงกูก็มองว่ามันเป็นร่มอยู่ดีนะฮะ มันอาจจะเห็นข้างหลังไหมครับตรงท้ายมันจะมีปลายแหลมนะถ้าเกิดเรากดออกมาอาจจะเป็นร่มกลางกระจายดูเท่สุดเท่ไปเลยก็เป็นได้นะฮะรองเท้าบูทดูสวยงามมือใส่ถุงมืออีกต่างหากเย็ดแค่ในไทสีเหลืองช่างเหมาะเข้ากับชุดอะไรขนาดนี้มันเท่ตรงมีกุหลาบนี่แหละฮะผม สวยจริงครับขอบคุณมากๆนะครับน้องมินมินอีกครั้งหนึ่งนะฮะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับรักน้องทุกคนนะครับหากถามว่ารักไหมให้บอกว่า รักสิ